มันเคยมีปลานะนานเนี่ย แต่น้ำเยอะกว่านี้ <laughs> อะไรกันน้ำ อะไรกันน้ำ ลองนี้ โอ้ยเนาะ อุ้ย โดนเลย โดนแล้ว ปลามันอยู่ในร่องนี่หว่า ยักษ์ยางครับผมตัวเหลืองเลย <laughs> ฝากไว้ด้วยครับผมคิดว่าปลาอยู่ในนาน้ำมันลงปลาก็เลยอยู่ในร่องแทน ฝากไว้ด้วยครับผมเจ้ายักษ์ยางครับผมนี่ไม่กี่ไม้เองโหมันโดนเลยรอยไถมาเนี่ย ฝากไว้ด้วยครับผมยักษ์ยางครับผมหนึ่งแต้มในวันที่ปลาหายาก <laughs> ยากมากครับช่วงนี้คือมันเก่งระหว่าง น้ำไม่ท่วมกับ ข้าวเขายังไม่เกี่ยว ก็เลยพื้นที่ตีก็เลยยังไม่ค่อยมีครับก็ล้อๆเอา เดี๋ยวได้สัก5ตัวก็กลับบ้านแล้ว <laughs> สุดยอดครับผม